สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aoei's Life Style Channel นะครับ เย็นวันศุกร์ไม่ได้ไปไหนกัน เล่นเกมดีกว่า ผมเล่น ROV ด้วยนะครับ ปกติก็จะ กดแรงกับเพื่อน 5533 อะไรอย่างนี้ปกติ แต่ว่า ไอ Carano Chess เนี่ย ผมเพิ่งมารู้จักมาได้ไม่นานก่อนหน้านี้เล่น Auto Chess ก็พอรู้พื้นฐาน ระดับหนึ่ง แต่ไม่เคยเล่นในนี้เลยนะ พอมาลองเล่นดูแล้วแม่งสนุกดีว่ะ เล่นง่ายกว่า Auto Chess อีก เลยวันนี้จะมาลองลุยกัน ดูว่าจะ ตัวเราจะเข้าบ้างหรือเปล่า อาจจะแนะนำได้เบื้องต้นนะครับ สนุกดีเพลินๆ แต่ว่าใช้เวลาหน่อย ไป กดแรงไปเลย Ready มีใครมัน โอ้โห ต้มยำหมูกรอบหิวเลย อันนี้ผมเล่นใน LD Player นะ ไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ ชื่อไหน ไม่ดีก็ไม่ต้องไปอ่านมันเนาะ มา คอมเมนต์ไม่ต้อง กูเลือกเอง มาถึงก็ พลิกแม่งให้หมดเลยนะครับ
I am the Ghost Walker.
เพราะว่ามันขายทิ้งได้ราคาเดิมตามที่ซื้อ ก็จัดแครี่ไป ทำ damage ไม่มีแท้งเลย
As the forest.
อัด เมจเข้าไป wave แรกไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เอาตัวอะไรโยนหาลงไปก็ได้ ชนะหมดอ่ะ มาดิ คาคีกูเก่งอยู่แล้ว โอ้ ได้ของเลยเหรอ ดาซี่สิ แรง แล้วเราก็เลือก แอสซัสซิน ให้หยิบเลยครับ โกงมาก
Is life.
แล้วเราก็ พอมา เทิร์นที่2เนี่ย ใช้ อัพเวล2ครั้ง มันจะเวลอัพพอดี เพื่อให้เราได้เปรียบ เดี๋ยวก่อน อ๋อ เล่นไปก่อน พอตัวเรา4ทีเนี้ย ฝั่งเขา ถ้าเขาไม่กดมา4คนเนี่ย 4ตัวเนี่ยสู้เรายากแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย เด็กมันเอาอะ ลูกมันเอาอะ อ้าว เฮ้ย แตก เฮ้ย ลูกมันเข้มจัง อาการอย่างนี้คือ ไม่มีแท้ง ไม่มีแทงครับ มีแต่ damage จ่าย damage ไม่ได้ อะไรวะ wave ที่2แพ้แล้วก็จอกแท้ Assassin หยิบมาเลยครับ ไม่ต้องคิด
Is life.
อาดูอิน ถ้า combo Assassin combo กับนาคอสได้นะครับ เอามา อันนี้เราไม่เล่น โอเมด เราไม่เล่น มันหน่อมแนมเกิน ส่งแทงไป carry ทำ damage สักตัว เงินนี้พยายาม stack ให้เป็น stack คือเก็บมันไว้อะครับ ให้ได้ 10 20 หรือ 30 ที่เหลืออยากเอาไปทำอะไรก็ทำ เพราะว่ามันจะได้ดอกเบี้ยทุกตา ทุก 10 จะได้ดอกเบี้ย 2 แพ้แล้วกู แต่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลยเจอกู เอา skill กูมาใส่ไอ้นี่ทำไมเนี่ยไปอยู่กับซิล นี่แรงดี ไฮยาเตะเนี่ย เดี๋ยวก่อน พี่อ่อยให้ โอ้ แม่งเอ้ย เราอดทนไปก่อน ไม่รีบ ไม่รีบ ส่ง carry เพิ่มเดี๋ยวใส่ส่งไปก็เท่านั้น เพราะว่า carry ไม่ครบ3ตัว อ่ะ ลองดูไม่มีอะไรจะเสีย
You have no idea.
เฮียเต๋นี่เอามาไว้งานงั้นไม่ได้อยู่ใน comp เลยนะ
Walker.
เขา2ดาวแล้วเนี่ย จริงๆสุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะสุ่มครั้งแรกใช้แค่เหรียญเดียว ถ้าครั้งที่2ขึ้นไปจะใช้2เหรียญ มากๆก็ใช้เยอะขึ้น แพ้อีกแล้ว <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย หรือไม่ก็ดูช่อง Lord Evo Channel ก็ได้นะครับ ถ้า Lord เขาเล่นเก่งอยู่ มาดิ มี2ดาวแล้วก็ต้องส่งลงไป
As swift as the wind, as gentle as the forest.
ขาด6 สุ่มเล่นก่อน โอ้ ไม่ออกเลย ขาด6เหรอ เดี๋ยวตาหน้าค่อยกด อันนี้ปล่อยไปก่อน เป็นครีบป่าเราน่าจะไหว
Is life.
ยังไม่ต้องรีบทุ่ม ไม่ได้เจอคน มาดิ มาดิ สกิล ออก จิ้ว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  กับอะไรเนี่ย โอ้ สำหรับสายแท้งใส่ไปโหลด ไม่มี เซเนียลก็ดีนะ แต่ช้างไว้ล้างดีกว่า ตอนนี้เบื่อแล้ว
True name. I will be your eternal.
ส่งแอสลงไปอีก
You have no idea.
นี่ดีกว่า
Comes the X-Man.
ก็ต้องดูว่าแต่ละตามันไม่แน่นอนนะครับ มันไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะขึ้นนะ จริงๆต้องไปส่องทีมชาวบ้านเขาด้วยนะ เขาเล่นคอมอะไรกัน เพราะว่า อันนี้ผมเล่นใน LD Player มันจะไม่บอกว่าเหลือกี่ตัว จริงๆตรงนี้จะบอกท่านเล่นในโทรศัพท์ จะบอกว่า Arduin มีทั้งหมดสมมุติว่า 10 ตัว มีคนหยิบไปแล้วกี่ตัว เราจะได้ดูว่าโอกาสออกมันขนาดไหน อันนี้ไหวไหมเนี่ย สงสัยจะแตก เฮ้ย เฮ้ย เล่นไฮเตะเอาหน่อยเพื่อน เรียบร้อย แตกโดนติ เฟนิกซ์ อ่ะ หยิบของซะหน่อย damage ขาด damage เข้าไปดี หยิบรอไว้เลย เล่นตีแอดหยิบรอเลย คิวเลนดิ ขี้หน้าสั่น แอสซัสซิน หยิบมาเลยไม่ต้องคิด ส่งอีกสักทีแล้วกัน โอ้ย ลุก ไว้คอมโบกับคาเฟนี่ แล้วกดนี้สักที เราถอดอาดูอินออกได้ ช้าง ว่าเกาะไปใส่ไม่ทันแล้วช่างมัน แอด 3 ตัวเนี่ยคลิหน้าสั่น เนี่ยครับ โอเค แชนส์ เฮ้ย 3 สิ จริงๆตรงนี้ 3 นะ LD มันจริงๆมัน 3 ตัวก็ มี บัฟบวกให้เหมือนกัน แต่มันเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ อันนี้มันสำหรับ 6 ตัวเนี่ย บวกคลิชัน 60% คิดดาเมจ 250 แต่ 3 ตัวมันก็จะน้อยลงไป รูคเนี่ย คอมโบได้กับคิวเลน กับคาเฟนี่ เดี๋ยว คาเฟนี่ยังไม่มา อ้าว ไอริ ขาด 6 เหรอ เดี๋ยวตาหน้าค่อยอัพ มาถลุงเงินกัน ไม่มีแอดเลย เอามาจิ้ม จิ้ม กดสักที ไม่กดดีกว่า กดไปก็ไม่อัพ อ๋อ กดเลย พอตาหน้ามันจะ อัพ EXP ให้2 ทุกเทิร์นเบส ก็จะเวลอัพแล้วก็ส่งเพิ่มได้อีกตัว ไฮยาเตะนี่ไม่ได้อยู่ในแผนการเลย หยิบมาก่อน โอ้ย สู้ไม่ไหวที่โล ที่โร เรียบร้อย แตก สู้ๆนะ มีคนเล่นตีแอดกับผมแน่เลยแอดไม่ออกเลย
Master the art of the shadows.
ลูกเนี้ยหยิบไปเลย ส่งเพิ่มได้อีกคนนี่ส่งแอสเข้าไป
Ninjas always find a way.
ยิงผมหน้าเอาอันนี้มาใส่ให้ช้าง เพราะมันลงสนาม เรา อ่อยให้ก่อน หรือเปล่า <laughs> ไหวเห็นไหมล่ะ ตัวเราเยอะขึ้น แอสมันคิกันดุ เบาะไปดิ นี่เขาอยู่ที่4เลยนะ เราชนะเขาได้ด้วย ชักหน้า นาครอส ลูอิน ไม่เล่นแล้วกัน อันนี้ เล่นเป็นช้างแทน อันนี้เหรอ ถ้าเราจะอัพเวล เราต้องดูก่อนว่าเรามีอะไรลงได้ไหม เนี่ยสุ่มไปสักทีนึง เพราะว่ามันเสียบาทเดียว กด เนี่ย ก็กดไป เวลนี่ต้องเป็นไปได้ค่อยๆอัพไปนะ เพราะว่าเราปล่อยรอให้มันขึ้นเองทีละ2มันไม่ทัน ค่อยๆอัพไป ตาหนึ่งสุ่มทีนึง เพราะมันบาทเดียวเดียวมัน2อะ สุ่มทีนึงกดอันนี้ทีนึงที่เหลือก็จะเล่นอะไรก็เล่น เพราะเราสแต็กเงินไว้ที่30แล้วมันจะได้ดอกเบี้ย6 10ได้ดอกเบี้ย2 20ก็ได้ดอกเบี้ย4 30ก็ได้ดอกเบี้ย6ใครตัวบูบูเนี่ยใส่เขียวให้มันดี มันอึด โอ้ยไม่มีอะไรเลย ใส่เขียว ที่แบบ อันติต้องออกอะไอริแล้วกัน ถ้าอันติออกแล้วเขามีประโยชน์ สุ่มสักที หยิบหยิบ
Master the art of the shadows.
พอ วนอยู่อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเซตที่ผมเล่นประจำก็คือ มันลงได้สูงสุดคือ 9 ตัวที่เลเวล 9 เต็ม S 6 แล้วก็คำหน้าสักคนหนึ่งเป็นช้างเป็นอาดูเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็น7ละ แล้วก็คาเฟนี่กับลูก พอดีเป็น 9 เพราะมันจะได้ไอ้อันนี้
The art of the shadows.
นี่ Federation ของดีเลยเนี่ย เมื่อครบ 3 ตัว Attack Speed บวก 60% ทุกตัวบ้าไปแล้ว รอคาเฟนี่ คาเฟนี่ยังไม่มา สู้มันเพื่อน จิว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  โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้งเขาฟรี เดี๋ยวมาดิ สกิล พึ่งพาไม่ได้เลยเวน เดี๋ยวลูกมาสับลูกลงแทน คริแชนสิ แอสซัสซิน หัวใจของแอสคือคริ เอนโซก็ได้ ขี้โหด หยิบ โอ้ยเต็ม ต้องขายให้เตะทิ้งละส่งลูกลง สกิลมีตัวไหนสกิลแรงๆบ้าง ซิลไป ไม่ได้แรงเท่าไหร่แล้ว สุ่มสักที ก่อน เดี๋ยวหกกดสักที จัดเรียงนะ ไม่ได้มีความเรียบร้อยเลย โอ้โห เขา2ทั้งทีม เรามีแต่1โอ้โห เขาที่1ไม่เคยแพ้ใคร เล่นคอมอะไรเนี่ย ดูสิ 2ทีมชาวบ้าน ดูไม่ได้ เราต้องถุม เราต้องถลุงเงินแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ไอริ โอ้ยจำเป็น รู้ก็ต้องเก็บไว้ ช้างไปก่อน
Master the art of the shadows.
ตัวช่องวางปุ๊บ กดอันนี้สักที พอ ค่อยๆไปใจเย็นๆ แม้ว่าเราจะอยู่ลองโลก็ใจเย็นๆ จนจะแพ้ละไอเวน <laughs> ใจเย็นจนจะแพ้แล้วพ่อเอ้ย เดี๋ยวพอตาหน้าเราอัพ 1
Art of the shadows.
บวกกับได้ทุกเทิร์นอีก2 เวลอัพพอดีส่งลงได้อีกตัว ส่งนาคอสได้ ว่าแต่ครบ6ได้ยังไม่ครบ อ๋อ ขาดบัตเตอร์ฟลาย เนี่ย ขาดบัตเตอร์ฟลาย 1 2 3 4 5 เรามี5ตัวนี้แล้ว ขาดบัตเตอร์ฟลาย ชนะได้ไงวะ ขาดบัตเตอร์ฟลาย เดี๋ยวส่งบัตเตอร์ฟลายลง แต่จั่วไม่ได้ อยู่ที่ใครก็ไม่รู้ นาคอสลงไป นาคอสฉันเลือกนาย โคตรเก่า
Speak my true name.
ใจเย็น
I dare you.
ใจเย็นๆ เนี่ยมันเสียอย่างว่าเราไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่ตัว
My true name. I dare you.
ช้าง ไม่มีของเลย จริงๆจะมีของแบบว่าเร่งมานาครับ ของเร่งมานานี่โคตรขี้โกงอะนะ สกิลออกก่อนนี่อย่างได้เปรียบ ผมว่าเราใกล้จะต้องทุ่มตังค์แล้วล่ะ <laughs> แพ้รัวๆจนจะแพ้แล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ยังไม่ต้องทุ่ม เฮ้ย ต้องขายช้างทิ้งอีกแล้ว
Do you feel
อ่ะช้างเชิงขายทิ้งหมด คาเฟโน่ครับบัตมาแล้วบัตมาแล้ว ไอ้ นี่ไปก่อน ต้องหยิบบัตรต้องหยิบ อันนี้เจอกับครีป่าไว้อยู่ ต้องส่ง assassin อีกตัวหนึ่งแล้วก็เหลือ
Only sharp blades finish the job.
ช้างไว้ตัวเดียว เพื่อให้มัน ครบเนี่ยคิอย่างดุเลยของ drop นะ มาดีมาดีอันนี้อะไรเปิดสิ สมุดตัดเลือดจำเป็นมากแต่คาเฟนี่ยังไม่มา คาเฟนี่ยังไม่มา เอาแทนลุกก่อน มา บัตนี่ก็เก่งนะครับ เพราะว่ามันจะ โดดรัวๆ
This pretty blade.
ต้องกด เพื่อเอาลูกลง เฮ้ยเราว่าเราทนไหวเรามั่นใจ มันก็ลงกับ EXP ไปเลย
Only sharp blades finish the job.
ถ้าเราเลเวล8เราส่งลูกลงอีกตัวหนึ่งได้ก็จะดี อ้าวอันนี้ลงให้ใครอ่ะใส่ไปก่อน เจอกับเฮ้ย ไกโลมาพอโอ้โหเขามีคาเฟนี่
Only sharp blades finish the job.
เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย ขี้เบาะเบาะเข้าไปไหวอยู่เขายิงไม่แรง เบาะ เบาะ เบาะไปดี ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้สมุดเขียว2อันแบ่งเพื่อนบ้างไหมฮะ ใจคอมันจะไม่คิดแบ่งเพื่อนใช้บ้างหรือไง อัคครอนเจม อันนี้ตีไวก็ได้ครับให้เอนโซทำ damage เราต้องดูว่า damage หลักนี่ช่องนี้ damage หลักเราใครเอนโซคิวเลนซิล โอ้ยนาคอสใหม่หยิบไม่ได้แล้วอ่ะพ่อ ลงนี้ไปเลย แล้วมากดสุ่มสักที คาเฟนี่ไปไหน ตีเร็วๆแล้วกัน ให้เอนโซทำ damage แต่ถ้า damage เราตายก็จบ ไม่มีของที่เร่ง mana เลยปกติ ตอนนี้คือต้องได้แล้วนะของเร่ง mana เราเจอกับที่1โอ้โหกูจะรอดแล้วบัต skill ออกเพื่อน ไหว โอ้ยไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ยโซฟีไหวครับ โซฟีจัดแหละ การวาง position ตรงนี้ก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวทั้งหมดเลย บางทีเขาวางฝั่งขวาตรงนี้ เราเอา carry ไว้ตรงนี้ มันเจอกันก่อนก็ทำ damage ไม่ได้ นึกออกไหมครับ ลูกต้องเก็บไว้ว่ะ ซิลอ่ะ หยิบซิลก่อน เพราะว่าซิลมีโอกาส3ดาว
Do you feel a draft?
คาเฟนี่ไปไหน 6
By a thousand cuts.
ส่งอันนี้มันได้แค่คิวเลนตีไว้เอาแอดดีกว่าเอาไปคลิ
By a thousand cuts.
แยกๆกันหน่อยเราต้องเริ่มจ่ายตังค์แล้ว เพราะจะแพ้ เฮ้ยเจอลองบวย น่าจะไหวนะ เรา8คน โอ้ไหวครับสบาย คิวเลนเขา3ดาว มาดิ บอกแล้วพี่มันเลทเนาะ <laughs> ชนะหน่อยโมใหญ่เวนเนี่ยคิวเลนไอริเนี่ย บัตก็ดีนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ใครเอาคาเฟนี่ไปหมดเลยวะ อีกสักที นี่ไง ต้องหยิบ ยังไงก็ต้องหยิบครับ
I've been waiting for this.
แล้วก็ไปแทนซิลตัวนี้ก็ได้
Let me show you what I can do.
แล้วเดี๋ยวเราส่งตัวที่9ส่งลูกลง จะได้บวกตีเร็วทั้งทีม แต่ว่าคาเฟนี่เรายังกากอยู่ไม่มีอะไรบวกความสามารถเลย ถ้ามีของมีอะไรนี่คือมาถึง skill ออกเลยนะ เฮ้ยแพ้เนี่ย คาเฟนี่ skill ไม่ออก เฮ้ย รอดปะเนี่ย เหลือ20 ไม่นะ ขออีกตาหนึ่ง ขออีกตาหนึ่งนะ เงินนี่ไม่ได้ใช้เลย เหลือ1ก็ได้ โอ้ย เหลือ2 มาดิ บอกเลยว่าพี่จ่ายหมดคราวเนี้ย ลุกไปเลยครับ เพราะว่าอัพไม่ถึงแน่นอน
I've been waiting for this.
มือต้องไว มือต้องไวหน่อย โอ้โห มาแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ยังได้อยู่ เพราะว่าเป็นบัฟ ถ้าจะให้พลิกก็คือซิลต้องมา คาเฟนี่ต้องมา เพราะคาเฟนี่จะขึ้น2ดาว ซิลจะขึ้น3ดาว บัตอีกตัวก็ดีนะ บัตก็ต้องมาเป็น2ดาวนะ จะถึงจะรอด เพราะว่าเราไม่มีตอนนี้ไอเทมที่บวก mana ไม่ออกเลยครับ คาเฟนี่มันเลย ulti ไม่ออก ออกช้า เลย ไม่อยู่ไม่ถึง ulti ออก แบบมาก็อะไรก็ไม่ เฮ้ยนี่ คาเฟนี่ดิ ulti ออกทีหน้าสั่น เปให้หมดไปเลย จะแพ้วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ เอนโซ ไม่ได้ ซิลต่อ นาครอส เฮ้ย ไอรีไม่มาแล้วมั้ง นาครอสแทน เออ เออ ให้มันได้อย่างนี้ เราเปไปเลยครับ เพราะว่าเราไม่เหลืออะไรจะ เออ 8 พอ เพื่อตาหน้าบ้าง นี่อะไรเนี่ย คาเฟนี่ คาเฟนี่อยู่ไหน คาเฟนี่อยู่ไหน อ่ะ ซิลก็ยังดีอ่ะ เรียบร้อย ดูทรงแล้ว ดูอนาคต เฮ้ย ไหวเหรอวะ อ้าว เขาให้โอกาสผมว่ะ นะ คาเฟนี่ถ้า skill ออกแรงมาก แต่มันไม่ออก เพราะไม่มีอะไรที่บวกไอ้นี่แหละ นครเดี๋ยว นคร อันไหนหน้าที่มัน อันนี้หรือเปล่า จำไม่ได้ ผมลืม ไม่ใช่ เฮ้ย ได้อยู่ อันนี้มันจะบวกมานาตอนต้นเกม คาเฟนี่เลยลูก อันนี้ แล้วก็อันนี้ไปซิลก็ได้ ให้ skill ออก สุ่มไปแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกเกม เหลือบัตอะ รอไปก่อน แพ้ก็แพ้ <laughs> เจอนี้ได้ไหมอะ ตัวที่2เลยเหรอ ขอให้เขาอย่ามีล้วง เนี่ยเห็นไหม มานามันจะขึ้นเร็วครับ เพราะว่าเรามีไอเทม อัตติออกไปดี มีมงกุฎหน้าสั่น มีสมุดหน้าสั่นบวก ability power นะครับ อัตติสกิลมันจะแรง สกิลมันจะแรง damage หลักเราอยู่ที่คาเฟนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้านางตายคือจบ แต่ว่า skill เรายังออกช้าครับ ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเปลี่ยน เอาอย่างนี้ออก คิวเลนมาก่อน
Battle is life.
คิวเลนยังไม่3ดาว เจอกับใครก็ไม่รู้ครับ ถ้า Auto Chess มันจะบอกครับว่า ตาต่อไปเราจะเจอกับใคร เราจะได้เปย์ถูก อ่ะ ไปเนี่ย ขอสแต็กไว้หน่อย ก็ต้องสแต็กเงินกลับมาให้ได้ก่อน จริงๆได้ top 4 ก็โอเคแล้วนะ ความรู้สึกผมอะ <laughs> ได้แชมป์ไม่ได้บอก top 4 โอเค
Is
เออ เจอที่3ได้อยู่ คาเฟนี่ ฟรีไหม ฟรี เออ นั่นแหละ โดนแครี่เขา หมดแผงไปดิ นั่นแหละ เขาน่าจะแพ้แล้วนะเนี่ย เหลือ7แต้มเอง เราตั้งเยอะเนี่ย เราตั้ง3 โอ้ย 6 อื้อเลย แต่เราก็แพ้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เหลือ2เนี่ย เจอที่1ก็เรียบร้อย เฮ้ย จริงๆ คนนี้ตอนแรกที่1ป่ะ นิคอนเนี่ย โดนผมแล้ว อ้าว เหลือ2คน
The light shall repel all.
2คนนี้ น่าจะต้องเปย์แล้ว 3 4 3 4 ได้7ครั้ง 7 4 28 โอ้ย อัพ ไม่อัพอยู่ดีอะ กดไปแล้วกันเผื่อเจอบัตร
I've been waiting for this.
เจอบัตร ทับใจแล้ว จะมีตัวล้วงนะ
Huh?
เออฟิ โอ้โหขาดอันติออก อันติเข้าไป
Only sharp blades finish the job.
เฮ้ยชนะแล้วนะ เออ เอาดิ เอาหน่อย เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย เป็นเล่น ทำเป็นเล่น เอาจริงนะ เหลือรุก ต้องใส่รุกอีกตัวให้ได้ครับ แต่ว่า EXP ผมยังห่างไกลเหลือเกิน เปเยอะไปนะ ทีนี้รู้อย่างนี้เราเปนี้เลย ดีไหม ไม่ดี ไม่ดี เพราะถ้าเราเปไปก็ไม่ได้ให้เลเวลอัพ ไม่ได้ช่วยอะไร เก็บเหลือ 20 เอาดอกเบี้ยดีกว่า ป่านนี้เขาคงจัดทีมใหม่แล้วแหละ จัดตำแหน่งใหม่เพื่อที่จะเอาคาเฟนี่
Only sharp blades finish the job.
ฟรีไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหมือนกัน drop อะไร drop อะไร เร็วๆอยากรู้ เพราะว่าตอนนี้เอาตรงคือของขี้เหร่มากอะ ไม่มีอะไรเร่งมานาน อ้าวบูมสติ๊กก่อน ไม่ได้เล่นเวทเลยใส่ไปแล้ว เอ็นจีชิล กันเวท อันนี้ละกัน มาถึง Energy บวก20ควรจะให้ช้างอะ ไปไหนแล้ว ให้ช้างถูกแล้วครับ กดไป แล้วเขาจะหาวิธีเอาคาเฟนี่ผม แต่ติดแนวหน้า ช้างตีออก
Only sharp blades finish the job.
ไหว ไหว เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย อย่างนี้แพ้ จีจีครับ อยู่ดีแผลตรงนี้ผมโดนอะไรไม่รู้หายเกลี้ยงน่าจะสกิลอีก กระจงฮะ แอดตรงนี้ผมหายหมดเลย เขาฟรีตรงนี้ไม่ได้จัดตำแหน่งใหม่ด้วยพลาดเองต้องเปลี่ยนตำแหน่งยืนเพราะเขารู้แล้วว่า เราตัวอะไรไว้ตรงไหนเราต้องเปลี่ยน บายบาย ไปที่2โอเคจากโลอ่ะ รู้สึกดี โอเคจบไปแล้ว ปั๊มเงินดีเหมือนกันนะเพลินๆแต่ว่าถ้าตัวไม่ออกมันจะร้อนๆหน่อย โอเค ได้ครับเรียบร้อยงั้นขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ถ้า ยังไงแล้วจะลองหาเกมอื่นมาเล่นกัน นะครับจะได้ไม่เบื่อผมก็เพิ่งทำ มันก็ มีโอเคบ้างไม่โอเคบ้างให้ ปรับแก้ไขอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยยังไงขอบคุณมากครับ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ